หมายเลขต่อมาหมายเลขห้าค่ะ คำถามค่ะ ถ้าให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรสักหนึ่งอย่างในประเทศไทย คุณจะเลือกเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะเหตุผลใด อีกครั้งนะคะ ถ้าให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรสักหนึ่งอย่างในประเทศไทย คุณจะเลือกเปลี่ยนแปลงอะไร เพราะอะไรคะ เชิญค่ะ
ค่ะ แครอทก็เป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าจะให้เปลี่ยนแปลงอะไรสักหนึ่งอย่างก็คงจะเป็นเรื่องยากใช่ไหมคะ แต่น้องแครอทค่ะ อยากจะให้ทุกคนลดความเห็นแก่ตัวลงค่ะ และเพิ่มความสามัคคี เพิ่มความมีน้ำใจ เพื่อที่สังคมของเราจะได้น่าอยู่ยิ่งขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้น้องแครอทหมายเลขห้าโอ้เสียงกรี๊ดเกรียวกราว